เอาทีนี้เดี๋ยวพามาติดตามอีกหนึ่งงานที่จังหวัดภูเก็ตอีกเกิดขึ้นเร็วๆนี้แล้วเหมือนกันค่ะ ตอนนี้เตรียมพบกับงาน Phuket Renovation 2025 ค่ะ ก็เป็นงานที่แสดงสินค้าเพื่อการก่อสร้างและก็ตกแต่งจากแบรนด์ชั้นนำว่า 1,000 รายการกันเลยค่ะ สำหรับ Phuket Renovation 2025 นะคะ กลับมาอีกครั้งค่ะคุณผู้ชม เพื่อจะมาตอกย้ำความเป็นศูนย์กลางด้านการก่อสร้างตกแต่งและก็ renovate ที่ใหญ่ที่สุดในภูเก็ตหลังจากปีที่แล้วนะคะ Phuket Renovation 2024 เนี่ยได้รับผลการตอบรับนะ มีการแพร่ตอบรับอย่างล้นหลามจากผู้ประกอบการในหลายภาคส่วนค่ะทางธุรกิจโรงแรม ร้านอาหาร คาเฟ่ ผับบาร์รวมไปถึงโครงการอสังหาริมทรัพย์ การแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของภูเก็ตในฐานะศูนย์กลางการท่องเที่ยวและก็ธุรกิจที่มีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ
ครับสำหรับ Phuket Renovate 2025 นะครับได้รวมสินค้ากว่า 1,000 รายการจากแบรนด์ชั้นนำนะครับทางวัสดุก่อสร้าง เครื่องมือช่างเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งอุปกรณ์สำหรับโรงแรมและร้านอาหาร รวมไปถึงเครื่องทำไอศครีมนะครับและก็เวิร์กช็อปการสอนทำกาแฟ เพื่อรองรับความต้องการนะครับของนักลงทุนและก็ผู้ประกอบการที่ต้องการต่อยอดธุรกิจ renovate อาคารหรือว่าสร้างโครงการใหม่ให้ทันกระแสการท่องเที่ยวที่กำลังขยายตัวนะครับเป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนและผู้ประกอบการในการพบปะและก็ต่อยอดธุรกิจร่วมกันครับ
ค่ะ งานจะจัดขึ้นในวันที่ 27 ถึง 30 มีนาคม 68 นี้ค่ะ ที่ Foresta Mini Convention Hall ชั้น 3 Central Phuket Foresta ผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะลงทะเบียนเข้าร่วมชมงานฟรีนะล่วงหน้าลงทะเบียนกันได้เลย พร้อมกับรับคูปองส่วนลดพิเศษภายในงาน แล้วก็เขายังมีการแจกไอศครีมอิตาเลียนเจลาโต้ให้ได้ชิมกันฟรีตลอดงานกันด้วยค่ะ เดี๋ยวฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
เนื่องจากนักลงทุนเนี่ยสิ่งที่ต้องการก็คือของดีราคาถูก อันนี้ใครๆก็อยากได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าต่างๆที่เรานำมาครั้งนี้เนี่ยครับมีหลากหลาย เสร็จแล้วก็หาไม่ค่อยได้ในจังหวัดภูเก็ต เนื่องจากภูเก็ตเนี่ยเป็นเมืองพิเศษ สินค้าที่มาเนี่ยต้อง luxury เพราะฉะนั้นเนี่ยงานนี้ก็จะเป็นงานที่แสดงนวัตกรรมนะครับสำหรับการก่อสร้างใหม่ๆ การ renovate นะครับการซ่อมสร้างโรงแรม ร้านอาหารภัตตาคารจนถึงอสังหาริมทรัพย์วิลล่าพูลวิลล่าแล้วก็คอนโด ก็จะสร้างความมั่นใจนะครับให้กับผู้ที่มาลงทุนว่าเรามีสินค้ามีของให้นะครับที่อยู่ในภูเก็ต สำหรับท่านที่จะสามารถจะสร้างได้ในต้นทุนที่ดีและก็คุ้มค่านะครับ